ตอนนี้เราอยู่ที่สิงฟ้านะคะก็ตื่นเต้นมากเลย
<laughs> ของขวัญเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่จะ โดดคนเดียว ใช่ไหมคะ ครั้งนี้ปกติโดดกับแม่
ปกติจะเล่นกับแม่
โอเค คิดว่าทำได้ไหมจ๊ะ ทำได้สบาย พี่เอ็นดูอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวก่อนพี่เอ็นดู
ดู
bye bye หน่อยนะ
อ่ะยิ้มมา
พี่เอ็นดูอยู่ไหนคะ สวัสดีค่ะพี่เอ็นดู
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ <laughs> ไปถึงก็ bye bye เล่นกับของขวัญกันเลยนะ
อย่าจับข้างบนนะครับ ตรงนี้อย่าจับตรงนี้อย่าจับจับได้แค่เชือก
อ่า ฟังกฎกติกานะคะ ขาลงเคลียร์แล้วค่ะคุณขวัญ
อ้าวสู้ๆสองคน
ประตูเปิดแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
บ๊ายบาย
ไป
ขวัญว้าว โอ้ เอ้ยพอดีกันเลยนะ ใส่มีติดใจแน่เลยพี่ อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวมากไปเล่น
เออ เต็มที่ ไป ไปรอข้างล่างก่อนค่ะ